Fatal Frame หรือชื่อญี่ปุ่นว่า Zero และในยุโรปเรียกว่า Project Zero คือหนึ่งในซีรีส์เกมสยองขวัญจากญี่ปุ่นที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในโลกครับ ซีรีส์นี้ถูกสร้างและพัฒนาโดย Tecmo หรือชื่อเต็มในยุคหลังคือ Koei Tecmo ทีมพัฒนาเดียวกับที่สร้าง Dead or Alive แต่แทนที่จะเป็นเกมต่อสู้หรือแอคชั่นสวยๆ พวกเขากลับตั้งเป้าไว้ว่าจะสร้างเกมที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ บนเครื่อง PlayStation 2 รุ่นใหม่ในตอนนั้น และเปิดตัวครั้งแรกในปี 2001 แม้จะเป็นเกมที่ไม่ได้ขายดีแบบถล่มทลาย จุดเริ่มต้นของความกลัวนี้มาจาก 2 บุคคลสำคัญ มาโกโตะ ชิบาตะ และเคสุเกะ คิคุจิ หลังจากทั้งคู่ได้สัมผัสพลังของเครื่อง PS2 และเห็นความสำเร็จของ Silent Hill พวกเขาก็อยากลองสร้างเกมสยองขวัญในแบบของตัวเอง แต่แทนที่จะเลียนแบบฝรั่ง พวกเขากลับหันมาหารากเหง้าของความกลัวแบบญี่ปุ่น และแรงบันดาลใจหลัก มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของชิบาตะเอง เขาเคยเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติจริงๆ ตั้งแต่เด็ก เลยเอาความรู้สึกนั้นมาใส่ในเกม ความกลัวที่ไม่ต้องมีปีศาจตะโกนใส่หน้า แต่เป็นความเย็นยะเยือกที่ค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาในใจ เหมือนผีที่ยืนอยู่ข้างหลังเราโดยไม่รู้ตัว Fatal Frame พาผู้เล่นย้อนกลับไปในญี่ปุ่นยุค 1980 แต่ละภาคจะมีสถานที่ที่ถูกคำสาปหรือเกิดเหตุเหนือธรรมชาติ และเราจะได้เล่นเป็นตัวละครหญิงที่เข้าไปสืบเรื่องราวความลับ พร้อมอาวุธเดียวที่เธอมีคือ Camera Obscura กล้องถ่ายรูปโบราณที่สามารถจับภาพและสะกดวิญญาณได้
ถ้าอยากรู้เรื่องราวเบื้องหลังทั้งหมดแบบละเอียด ลึกถึงที่มาที่คุณไม่อาจเคยรู้ อย่าลืมตามไปดูคลิปเต็มของเราใน Iconic-Q Podcast ทั้งเพจฟ้าและช่องแดงได้เลยนะครับ รับรองว่าคุณจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ทั้งความเข้มข้นและความสนุกเต็มๆ ที่คุณไม่อยากพลาด